สวัสดีครับพบกับผม CHAI CHONLASIT กับ channel นี้หรือเพจนี้นะครับกินก็ได้เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT สำหรับในคลิปนี้ผมก็มีสาระดีๆเรื่องรถมาแบ่งปันนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนกำลังจะออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับวันที่เราตรวจรับรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมเนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจรับรถแบบไหนนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับอย่างผมเองนะครับตอนรับรถ Yaris Ativ Premium Luxury สีขาวเนี่ยผมก็มีวิธีการนะครับเช็คนะครับทั้งภายในภายนอกองศาต่างๆนะครับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังจะรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
จุดแรกเลยให้เราดูที่ฝากระโปรงหน้ารถของเราครับว่ามีรอยทุบรอยยุบตัวรอยลักยิ้มรอยขีดข่วนไหมนะครับให้เราก้มก้มเงยเงยมองตามแสงที่มันกระทบตรงฝากระโปรงหน้ารถเรานะครับมองหลายๆมุมนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับ อ่าเดินวนดูครับอ่าถ้าฝากระโปรงหน้าผ่านนะครับเสร็จปุ๊บก็มองไปที่กระจกครับ กระจกเนี่ยถ้าใครได้ของแถมอย่างผมได้ฟิล์มนะครับอันนี้เป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะครับแล้วก็มองที่กระจกครับอ่ามีรอยขีดไหมแล้วก็ อาจจะเขย่งตัวขึ้นไปดูหลังคาหน่อยครับว่ามีรอยยุบตัวรอยลักยิ้มเหมือนมีอะไรหล่นใส่ไหมอ่ะถ้าผ่านนะครับเราก็ไล่มาดูที่กระจังหน้าครับตามข้อต่อเหล่านี้นะครับตามข้อต่อเหล่านี้นะครับว่า มันมีการต่อมาดีใช่ไหมนะครับไม่ได้กระแทกกันมาจนสีหลุดหรือว่ามันเบียดกันจนสีถลอกอะไรแบบนี้นะครับเราก็ไล่ดูนะครับอ่าไฟหน้าติดนะครับไล่ลงมากระจังหน้าของผมเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงาเนาะเราก็ไล่ดูครับว่ามีรอยร้าวรอยขีดอะไรไหมนะครับรอยแตกมีไหมอ่ากระจังหน้าผ่านนะครับป้ายทะเบียนป้ายแดงนะครับอันนี้ออกที่โคราชนะครับขอไข่สองหนึ่งหกสองเดี๋ยวเราต้องไปเช็คเล่มแดงว่า เล่มทะเบียนป้ายแดงแล้วว่ามันตรงกันไหมจากนั้นไล่มาดูกันชนด้านหน้าครับ อ่าด้านหน้าผ่านไฟติดนะครับไฟหน้าติดไฟเลี้ยวติดไฟฉุกเฉินติดนะครับเปิดไว้หมดนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ตะแคงมาดูด้านข้างครับทุกคน เรามาดูด้านข้างครับด้านข้างก็เช่นเดียวกันครับหารอยยุบตัวนะครับรอยกระแทกรอยลักยิ้มบอดี้รถเรามีไหมนะครับก้มๆเงยๆนะครับข้างรถผ่านนะครับข้างนี้ผ่านอ่าเนาะแล้วก็เอียงมาดูข้างนู้นต่อครับเราจะดูตัวบอดี้รถก่อนนะครับ มาดูข้างนี้ครับอ่าแล้วก็เอียงมาดูข้างนี้อ่าข้างนี้ก้มๆเงยๆครับ แสงได้นะครับแสงกระทบมองเห็นตัวบอดี้รถนะครับอ่า โอเคด้านข้างไม่มีรอยยุบตัวนะครับจากนั้นเราก็มาดูครับนี่ข้อต่อ ต่อห่างเกินเกินไปไหมนะครับอ่าไล่มาครับ ไอตัวนี้เราก็ดูด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นของผมมัน luxury เนาะมันจะเป็นสีดำเงานะครับว่ามันมีรอยแตกรอยขีดไหมอ่ะ ด้านนี้ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะครับจากนั้นเราก็ไล่มาดูล้อแม็กของเราครับ แม็กมีรอยขีดข่วนหนักๆไหมยางอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหมดีไหมนะครับเสร็จปุ๊บยางแม็กไม่มีปัญหามาตรวจตรงนี้ครับนี่ ไอตัวกันโคลนหรือว่าบังโคลนเนี่ยยึดแน่นไหมนะครับเช็คดูนะครับ อ่ากันโคลนได้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาที่กระจกครับ กระจกฝาครอบกระจกผมเนี่ยมันจะเป็นสีเงาเนาะดำเงาไม่มีรอยขีดหนักๆนะครับไฟเลี้ยวติดกระจกมองเห็นชัดเจนนะครับอ่าไล่มานะครับมือจับ มือจับไม่มีรอยขีดไม่มีรอยประแจนะครับอ่าไล่มาเสากงเสากลางเรียบร้อยดีนะครับไล่มานะครับเสากลางหลังโอเคกระจกบานหลังโอเคควมไอตัวโครเมียมตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็น luxury นะถ้าใครเป็นโครเมียมก็เช็คหน่อยครับว่ามันใสสะอาดไม่มีรอยขีดข่วนนะครับอ่ะไล่มาดูมือจับเสร็จแล้วนะครับเราก็ไล่มาดูตรงนี้ครับแม็กอ่าแม็กหลังโอเคนะครับล้อยางโอเคกันโคลนนะครับยึดดีนะครับไล่มาข้อต่อด้านหลังนี้นะครับอ่าต่อดีนะครับ ไล่มาครับเอียงดูด้านข้างครับสเกิร์ตล่างนะครับกันชนด้านหลังมีรอยยุบตัวมีรอยหยุมมีรอยลักยิ้มไหมนะครับ โอเคไม่มีนะครับไล่มาไฟเลี้ยวติดนะครับส่วนไอ้ตรงสามจุดเนี่ยมันไม่ติดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟถอยนะครับมันจะติดตอนเข้าเกียร์ อาร์ เสร็จปุ๊บเราก็ดูครับด้านหลังโอเคนะครับฝากระโปรงหลังนะครับไม่มีรอยนะครับมองขึ้นไปหลังคาไม่มีรอยยุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับกระจกโอเค ไล่มาดูด้านล่างครับด้านล่างด้านล่างโอเคมีตัวลากไหมนะครับนี่โอเคนะครับสภาพดีนะครับไอตัวสีดำเงาตรงนี้เราก็เช็คนิดนึงครับว่ามีรอยขีดหนักๆไหมไอพวกเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำเงาเลยนะครับเช็คไปเลยนะครับซ้ายไปขวาจนมาเจอตัวนี้ไล่กลับมานะครับ ไล่กลับมาไล่กลับมาไล่กลับมาอ่ะฝั่งนี้โอเคนะครับนี่ เช็คด้วยนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บไม่มีรอยยุบข้อต่อดีนะครับหมุนกลับมาล้อหลังครับอ่าด้านนี้แม็กโอเคนะครับยางโอเคบังโคลนโอเคอ่ะไล่กลับมาเสากรุงเสากลางครับเช็คครับไม่มีรอยขีดไม่มีรอยยุบตัว ไล่มาด้านนี้ครับอ่าไล่มาเรื่อยๆล้อหน้าด้านคนขับครับอ่าโอเค วนกลับมารอบคันแล้วนะครับตรงนี้ไฟติดครับทีนี้เวลาเราไปรับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยผมอยากให้ถือผ้าไปสักผืนหนึ่งนะครับเพื่อที่เราเนี่ยเช็คตัวก้านปัดน้ำฝนตัวเนี้ยเวลาเราฉีดเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำกระเซ็นใช่ไหมครับเวลาเราฉีดตัวปัดน้ำฝนเพื่อเทสว่ามันใช้งานได้ไหมเนี่ย มันอาจจะมีคราบน้ำติดอยู่ละแวกเนี่ยเราก็เช็ดซะหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับพอเราเช็ค body ด้านด้านนอกเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็เปิดประตูมาครับ เปิดประตูด้านคนขับก่อนนะครับเช็คนี่เลยครับ เช็คประตูนะครับเพราะเมื่อกี้ประตูมันปิดอยู่เนี่ยเรามองไม่เห็นจุดนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็เช็คนี่ก่อนครับ เสานะครับโครงเหล่านี้นะครับว่ามีรอยขีดรอยยุบตัวหนักๆไหมนะครับไล่เช็คจากบนลงล่างไล่มานะครับไล่มาละแวกนี้มีรอยยุบตัวอะไรไหมนะครับไล่มาไล่มาจนถึงชายบันไดนะครับตรงขาที่เราจะ ขึ้นไปนะครับเสร็จปุ๊บก็ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาก่อนนะครับว่าหารอยยุบตัวรอยขีดอะไรหนักๆมีไหมอ่ะ โครงประตูตรงนี้ไม่มีก็ไล่มาที่บานประตูต่อครับบานนี้เลยนะครับก็ไล่เป็นวงกลมเลยนะครับ ไล่มาแบบนี้ครับไล่มาอ่ะไล่มาปุ๊บดูครับไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปดูไปนะครับมีรอยขีดรอยยุบรอยหยุมอ่ารอยกระแทกอะไรไหมนะครับเสร็จแล้วลองดูตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยางกันกระแทกประตูนะถ้าเป็นบานหน้าเนี่ยมันจะมีสามอันนะครับดูนะ นี่ครับมีสามอันนะลองก้มเช็คดูนิดนึงนะครับทีนี้ ถ้าใครได้ของแถมเหมือนเหมือนผมนะครับเป็นฟิล์มเนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับมันจะมีบางครั้งมันอาจจะมีคราบน้ำที่เขารีดฟิล์มนะครับรีดฟิล์มกระจกให้เราเนี่ยเลอะอยู่ตามขอบประตูอย่างเงี้ยอย่าไปซีเรียสนะครับถ้าเป็นคราบน้ำเนี่ยเราก็แค่ใช้แว็กซี่นะครับหรือว่าตัวทำความสะอาดนะครับในตัวรถยนต์ก็ได้นะครับเมื่อเราเช็คขอบประตูเสร็จแล้วนะครับก็มาเช็คตรงนี้เลยครับเซ็นทรัลล็อกกดได้ไหมนะครับกดได้เนาะนี่กดพอเราเปิดประตูปุ๊บเราปลดล็อกมันก็จะเด้งกลับคืนมานะครับเช็คเลยครับปุ่มกดพวกนี้นะครับ กระจกอ่ากระจกเอาขึ้นเอาลงได้ไหมถ้าใครติดฟิล์มมานะครับหรือว่าได้ตัวฟิล์มตัวแถมเนี่ย test กระจกเรายังอาจจะกดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่ให้กดเนาะประมาณสัก สองถึงสาม วันอย่างเงี้ยอ่ะ ประตูบานนี้โอเคแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเช็คเบาะคนขับครับเบาะคนขับเนี่ย ก็จะเช็คหลายอย่างนะครับมีตัวพนักพิงนะครับปรับเอนลงนะครับ เอนนะครับเอนเอนแบบไปหลังกลับมาหน้าได้นะครับแล้วก็ปรับยกขึ้นยกลงได้นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนเข้าเลื่อนออกนั่นแหละเนาะก็คือเลื่อนเข้าไปหาตัวพวงมาลัยหรือเลื่อนออกได้นะครับปรับดูเนาะทั้งยกเบาะด้วยนะครับเสร็จปั๊บนะครับเราก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนอ่าตรงนี้ใต้พวงมาลัยเนี่ยครับ ใต้พวงมาลัยเนี่ยมันจะมีสลักอยู่นะครับมันจะมีสลักอยู่นะให้เราดึงออกมานะครับถ้าเราดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับนี่สลักตัวนี้เห็นไหมครับเราจะสามารถปรับตัวนี้ได้ครับทุกคนก็คือสามารถโยกพวงมาลัยได้ครับเห็นไหมครับโยกขึ้นได้ โยกลงได้ดึงเข้าหาตัวได้ดึงออกได้เห็นไหมครับนี่ ปึ๊บอ่ะผมใช้มือเดียวเห็นไหมครับเนี่ยโยกเข้าโยกออกได้นะขึ้นลงได้นะครับก็จะได้สี่ทิศนะดึงขึ้นดึงลงโยกเข้าหาตัวโยกออกพอเราได้องศาที่เราต้องการแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็แค่ดันสลักตัวนี้กลับเข้าไปครับปึ๊บอ่าจบนะครับทีนี้เราก็มาเช็คตรงนี้ครับคอนโซลฝั่งคนขับนะครับ ใช้งานได้ปกติไหมปุ่มเหล่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปกดนะครับตอนเจ้าหน้าที่เขาแนะนำเนาะแล้วก็มาดูตรงนี้ครับอ่านี่เป็นช่องเสียบบัตรนะมีไหมถ้าของใครเป็น Premium Luxury นะครับลองดูว่าเปิดปิดได้สนิทดีไหมนะครับของผมเนี่ยเปิดปิดได้ไปสนิทดีนะครับตอนนี้ก็ใส่ใบขับขี่ไว้อยู่นะครับโอเคมันจะมีช่องตัวนี้อยู่ด้วยเนาะอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อเรามาถึงฝั่งคนขับแล้วเนี่ยให้เราเปิดตัวนี้เลยนะครับทุกคนหนึ่งก็คือเปิดฝาถังน้ำมันครับปุ๊บเปิดฝาท้ายครับปั๊บแล้วก็ขึ้นมานะครับตรงนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับนี่ฝากระโปรงหน้าครับกดเลยนะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยไฟหน้าปัดมันก็จะแจ้งเตือนครับว่าเราเปิดอะไรอยู่เพื่อจะไปเช็คนะครับว่า ฝาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาถังเลยอะไรเนี่ยใช้งานได้ไหมพอเราอยู่โซนคนขับปุ๊บนะครับให้เราเช็คอันนี้ด้วยเลยครับอันนี้ครับนี่ ไอตัวบังแดดเนี่ยครับมันดันไปสุดไหมนะครับแล้วก็ดันกลับมาปิดสนิทไหมนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายหลายคนที่เขาดันแล้วไม่สนิทอย่างเงี้ยเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับพอเราอยู่ฝั่งนี้ด้านนอกนะครับเราก็กดดูครับอ่าที่ใส่แว่นใช้ได้ไหมไฟปิดไหมอ่าเปิดปิดได้ไหมนะครับเสร็จปุ๊บโซนนี้เราเช็คก่อนนะครับแล้วก็อ่าตรงนี้ครับทุกคน อ่านี่นะครับไอตัวพักแขนนะครับเปิดดูนะครับได้ไหมเนาะอ่าโอเคนะครับทีนี้ไฟมันติดหมดละเราก็ปิดไฟฉุกเฉินไปก่อนนะครับโอเคไฟหน้าทุกอย่างติดหมดนะครับอ่ะไม่มีปัญหา เสร็จปุ๊บ เช็คนี่ด้วยครับ safety belt ของคนขับอ่าฝั่งนี้ใช้ได้ปกติเบาะเบอร์โอเค
ทีนี้พอเราเข้ามาอยู่ในรถนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดของคนขับเนี่ยเรามาเปิดดูกล้องครับกดตรงนี้หนึ่งทีครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นกล้องนะครับกดหนึ่งทีปุ๊บเราก็จะเห็นกล้องนะครับนี่อันนี้จะเป็นกล้องด้านหน้าอันนี้จะเป็นกล้องแบบ Bird Eye View นะครับถ้าเรากดอีกหนึ่งทีนะครับก็จะเป็นเฉพาะกล้องนะครับด้านข้างนะครับสองข้างเรานะอันนี้นะครับเสร็จปุ๊บเรากดอีกทีนึงครับก็จะเป็นกล้องด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้เราก็กดเช็คกล้องก่อนนะครับเราจะเช็คได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับกดครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะมาแบบนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่งเป็นหน้ากับบนครั้งที่สองเป็นข้างสองข้างซ้ายขวาครั้งที่สามเป็นหน้าตรงครั้งที่สี่กลับไปฟังก์ชันเดิมถ้าเราจะเช็คว่ากล้องหลังใช้ได้ไหมให้เรากดเหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ R ครับนี่ตอนนี้เราเข้าเกียร์ R ละเห็นไหมครับ ทีนี้กล้องเราครับนี่ครับกล้อง เห็นไหมนี่คือมุมถอยนะครับส่วนนี้คือ Bird Eye View แล้วก็นี่คือเซ็นเซอร์ที่เขาจับอยู่นะครับถ้าเราได้ปุ๊บนะครับโอเค กล้องเราทำงานปกติเราเช็คหมดแล้วนะครับเช็คแอร์ครับเปิดแอร์นะครับ แรงเลยได้ไหมนะครับเช็คแอร์นะอ่ะเช็คแอร์เปิดแอร์ครับสุดเลยได้ไหมแล้วก็กดให้มันลงเท้าด้วยนะครับตัวนี้มันจะมีกดให้ลงเท้าด้วยนะอ่ากดดูครับว่ามันลงไหมถ้ามันลงก็โอเคนะครับแอร์ด้านหน้าจะมีหนึ่ง สองนะครับฝั่งนี้อีกนะครับสามแล้วก็ ฝั่งคนนั่งฝั่งนู้นเป็นสี่นะครับแล้วก็มีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลังเช็คแอร์หลังด้วยนะครับว่าแอร์หลังออกไหมนะครับอ่า
เบรกมงเบรกมือทำงานปกติ ambient light ทำงานปกตินะครับเนี่ยปรับได้นะครับกดปุ๊บกดปิดปิดเปิดปิดได้อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ
ทีนี้คอนโซลคอนโซลเช็คครับมีรอยอะไรหนักๆไหมนะครับที่เวลาเขารีดฟิล์มให้เราเนี่ยมันมีคัตเตอร์หรือว่าประจงประแจมาขีดโดนอะไรตรงนี้ไหมนะครับเพราะเราก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับอ่ะพอโซนคนขับได้แล้วนะครับเราโอเคแล้วนะครับเราก็ออกไปนะครับ อ่าไปครับออกไปดูจุดอื่นต่อครับพอเราออกจากฝั่งคนขับนะครับเราก็มาเปิดดูประตูหลังอีกครับทีนี้อ่าเราก็เริ่มเช็คจากบานนี้ครับ
ด้านหลังนะครับ ประตูบานหลังฝั่งคนขับนะครับ ไล่เช็คมาครับนี่ไล่เช็คตั้งแต่ด้านนอกก่อนนะครับ ด้านนอกก่อนนะโครงนี้ครับนี่ไล่เช็คมาครับ ไล่เช็คโครงนี้มาไล่มานะครับ ไล่มาลงมาตรงพื้นนะครับ ไล่ไปว่ามีรอยขีดข่วนอะไรหนักๆไหมไล่มาไล่ขึ้นมาปุ๊บพอไม่มีปุ๊บเราก็หมุนกลับมาเช็คตรงบานประตูครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับ มีรอยกรีดหนักๆไหมนะครับ ไล่เช็คนะครับบานนี้ อ่าพอฝั่งประตูโอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาไล่ ตัวประตูครับไล่จากบนลงล่างครับไล่ไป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  แล้วก็ก้มมาดูข้างล่างครับทุกคนว่าถ้าเป็นประตูหลังนะครับ มันจะมียางตัวนี้สองตัวนะครับนี่ถ้าเป็นบานประตูหน้าคู่จะมีแบบนี้สามอันนะครับ ต้องเช็คดูนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยางกันกระแทกประตูนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ยึดน็อตนะ มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นตัวล็อกเฉยๆนะครับ มันสามารถบิดซ้ายขวาได้นะครับ ลองเช็คดูว่ามีครบไหมนะครับอ่ะพอเราได้ปุ๊บนะครับ ประตูบานเนี้ย บานหลังเนี่ยมันจะมีล็อกนะครับสำหรับเด็กนะครับ ในกรณีเราขับรถแล้วเนี่ยกลัวเด็กเขาไปปลดล็อกที่มือถูกไหมครับ แล้วเขาเปิดประตูออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะอันตรายใช่ไหมเราก็กดล็อกตัวนี้ครับ ล็อกสำหรับเด็กครับ ก็คือเปิดจากภายในไม่ได้นะครับ ถึงเราจะปลดล็อกประตูแล้วเนี่ยจะเปิดมือเปิดจากภายในเนี่ยไม่ได้นะครับ เปิดจากตัวมือมือเปิดภายในเนี่ยไม่ได้ แต่จะเปิดประตูบานนี้ได้จากภายนอกนะครับ เราก็ดันไปครับ เปิดล็อกเอาไว้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเรายังเปิดจากตรงนี้ได้ครับทุกคน อ่าอ่ะโอเคนะครับ ประตูบานนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกบานหนึ่งครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเช็คนะครับ ประตูบานฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เรามาเช็คตัวนี้ก่อนครับก็คือตัวฝาถังน้ำมันเรานะครับ เมื่อกี้เราเปิดไว้ถูกไหมครับ เราลองดูครับ เพราะว่าน้ำมันที่โชว์รูมเขาเติมมาให้เนี่ยอาจจะห้าลิตรบ้างเจ็ดลิตรบ้างสิบลิตรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเติม ลองเช็คดูครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเราปิดปุ๊บเนี่ยมันสนิทไหมนะครับ อ่า ปิดสนิทไหม พอจากนั้นนะครับ ถ้าตัวนี้ปิดสนิทเราลองดูครับว่ามันแนบสนิทไหม ถ้ามันแนบสนิทปุ๊บ ก่อนที่เราจะไปเปิดประตูบานหลังผู้โดยสารนะครับ เราก็มาเช็คนี่เลยครับ เพราะว่าเราเปิดฝากระโปรงท้ายไว้แล้วถูกไหมครับ พอเราเปิดปุ๊บเราก็ดูครับว่ามันขึ้นสุดไหมนะครับ อ่า พอขึ้นสุดปุ๊บนะครับ เราก็มาก้มๆเงยๆดูในนี้ครับทุกคน ว่ามันมีรอยคราบสนิมอะไรไหมนะครับ ที่เราต้องตรวจเช็คนะครับ ภายในเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ดูตรงนี้ครับ ในนี้แน่นอนนะครับ มันก็มีช่องเก็บของอยู่สามช่องถูกไหมครับ แต่เราต้องดูด้านในครับทุกคนว่า อุปกรณ์ที่ก็จะต้องแถมมามีสามอันนะครับหนึ่งคือตัวลากจูงสองก็คือปั๊มลมไฟฟ้าสามก็คือตัวนี้ครับ ตัวปะยางฉุกเฉินนะครับอ่ะแล้วก็ดูครับเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำอยู่แล้วถูกไหมว่าไอ้เรื่องฉากกั้นเนี่ยเราลองเทสดูครับว่าของเราเนี่ยเกี่ยวตะขอได้ปกติไหมนะครับนี่ตรงนี้เนาะ นี่มีตะขอเหมือนชาวบ้านเขาไหมนะครับเช็คดูนะครับนี่มันต้องมีสองข้างนะนี่ครับอ่ะแล้วก็เกี่ยวดูครับนี่มีฉากกั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอ่ะโอเคฝาท้ายเราเช็คแล้วอุปกรณ์ครบนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาท้ายเราเลยครับ โอเคจากนั้นเราก็มาตรวจประตูนะครับ หลังนะครับด้านผู้โดยสารนะครับด้านหลังนะครับเราก็มาไล่เช็คจากบานประตูก่อนก็ได้ครับเช็คจากบานนี้นะครับไล่ลงมาไล่ลงมาเช่นกันครับพอเราไล่ลงมาตรงนี้เราดันเปิดตัวนี้ไว้นะครับดันคำว่าล็อกไปนะครับแล้วก็ไล่มองไปนะครับมองลงไปข้างล่างอ่ามียางครบนะครับโอเคบานประตูนะครับไล่ดูไม่มีรอยกรีดไม่มีรอยขีดข่วนนะครับอ่ะอาจจะมีคราบน้ำช่างมันเสร็จปุ๊บบานประตูผ่านก็มาดูโครงนี่ครับไล่ดูโครงนี่ครับไล่ดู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 จากบนลงล่างนะครับ ลงมาด้านล่างแล้วโอเคนะครับผ่านนะ โอเคผ่านนะครับทีนี้เราก็มาเช็คเบาะครับทุกคน เช็คเบาะครับเช็ค safety belt ทำงานไหมนะครับเพราะว่าด้านหลังมันจะมี belt ทั้งหมดสามเส้นถูกไหมครับแล้วก็เช็คครับเบาะหลังเนี่ยมันมีรอยขีดมันมีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยกรีดไหมนะครับจากนั้นก็มองลงไปนะครับมองไปยัง นี่ครับกระจกหลังครับกระจกหลังนะอ่าโอเคว่ามีรอยเลอะอะไรหนักๆไหมนะครับเพราะว่าผมได้ของแถมเป็นฟิล์มแล้วผมก็จะเช็คไอ้ตัวนี้ก็ลองปรับดึงขึ้นดูนะครับนี่มันปรับได้นะกดลงได้นะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้มันจะเป็น พักศีรษะของผู้โดยสารนะครับเบาะหลังตอนกลางเลยนะครับนี่เราก็ดึงขึ้นได้ครับปุ๊บกดปุ๊บดึงขึ้นปั๊บอ่ะนะครับนี่ดึงได้นะครับโอเคเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปเปิดประตูบานนู้นดูครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราล็อกนะครับไม่ให้เด็กเปิดจากด้านในถูกไหมครับทีนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ประตูบานเนี้ยสมมุติเราล็อกอยู่เราเปิดล็อก เนี่ยเราจะเปิดมือเปิดนี่ไม่ได้เห็นไหมครับเปิดจากภายในไม่ได้แต่เราจะเปิดจากภายนอกได้อ่ะโอเคผมก็จะเปิดไว้นะครับเช็คต่อครับ belt ใช้ได้ไหมอ่ะแล้วก็ประตูนะครับผู้โดยสาร ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนลองเช็คหน่อยครับมือจับครับนี่ มือจับตัวนี้ใช้งานได้นะอ่ะโอเคนะครับฝั่งนี้ใช้ได้นะครับเราก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับวนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่วนมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ใช้ได้นะครับโอเคดึงลงได้นะครับจากนั้นก็มาดูแอร์หลังครับทุกคนว่ามันมีแอร์หลังเนาะอ่าแอร์หลังนะครับออกไหมอ่านะครับผมเปิดแอร์อยู่แอร์ออกนะครับโอเคเบาะโอเคหมดนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ชะโงกมาดูฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีมือจับเห็นไหมครับมือจับด้านหน้าโอเคใช้งานได้นะครับ กันแดดนะครับม่านบังแดดตัวนี้เปิดได้นะครับนี่เปิดได้แล้วก็กลับมา ปิดได้สนิทนะครับโอเคนะครับเท่านี้นะครับ body นะครับรอบคันนะครับรวมไปถึงด้านในนะครับเราเช็คครับนี่ safety belt ทำงานได้อ่าโอเคนะครับทีนี้ เราก็จะมาดูบานนี้ครับ อ่าเราก็ดูแล้วครับตัวนี้เราก็ต้องทำนะต้องเช็คนะอ่าผมถือว่าเช็คแล้วแล้วกันนะเวลาเช็คแล้วเราก็อย่าลืมนะครับก็ปลดล็อกไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ฝั่งนี้เมื่อกี้ที่เราไป test จากข้างในนะครับเปิดไม่ได้เนาะตอนนี้เราก็มาปลดล็อกตัวนี้ครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะออกไม่ได้นะครับอ่ะเราก็ปลดตัวนี้ไปเนาะในกรณีมีเด็กนะครับจำเป็นนะครับตัวนี้มันก็ช่วยได้นะครับอ่าโอเคนะครับทีนี้ เหลือกระโปรงหน้ารถครับเมื่อกี้เราเปิดไว้แล้วนะครับซึ่ง ตอนที่ผมไปรับรถเนี่ยผมก็เปิดดูฝากระโปรงครับเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดให้เราดูอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ยังทำงานอยู่นะครับสตาร์ทไว้ผมก็ดูเครื่องไม่เป็นนะครับสิ่งที่ผมดูก็คือดูของเหลวนะครับมีไหมน้ำยาหล่อเย็นมีไหมหม้อน้ำมีน้ำไหมตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะดูแบบนี้นะครับหม้อน้ำเราเปิดไม่ได้เพราะรถมันสตาร์ทอยู่สายไฟอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหมไม่มีรอยตัดรอยฉีกอะไรนะครับแล้วก็คอนโซลด้านนี้ครับที่มันเป็นพลาสติกสีดำเนี่ยเราลองเช็คครับว่ามีรอยกระแทกหนักๆอะไรไหมนะครับไล่ดูครับน็อตต่างๆเนี่ยเพราะมันเป็นรถใหม่เนี่ยนะครับมันมีคราบสนิมไหมเราลองดูครับแล้วก็ไล่มาตรงนี้ครับขึ้นมาข้างบนนี้ อ่าเนี่ยครับเราก็เช็คไปหมดเลยครับเช็คไปรวมถึงไอ้ตัวแผ่นกันความร้อนด้วยนะครับว่ายึดติดแน่นไหมนะครับมันมีหลุดไหมเราก็เช็คครับถ้าไม่มีปุ๊บเราก็ปิดฝากระโปรงหน้ารถครับอ่า เวลาปิดฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แนะนำอยู่แล้วว่าไม่ควรวางลงไปแล้วก็เอามือกดถูกไหมครับให้ยกไว้ประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ปล่อยพอปล่อยปุ๊บเนี่ยเราก็ถอยมาดูครับถอยมาดูว่าโอเคนะฝากระโปรงเราอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานดีไหมนะครับโอเคเท่านี้ครับเราก็ถือว่าตรวจรถของเรารอบคันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในอีกเล็กน้อยครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาอยู่ในรถนั่นนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ดับเครื่องก่อนนะครับดับเครื่องก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่า ไฟต่างๆเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเนี่ยมันแจ้งเตือนปกติไหมนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับเวลาเราขับขี่แล้วมันจะมีคะแนนขึ้นแบบนี้นะครับโอเคอ่ะนะครับตอนนี้ อยู่ในหมวดของเข้าเกียร์ P อยู่นะครับอ่าเราจะเริ่มกลับมาสตาร์ทใหม่นะครับเหยียบเบรกนะครับกดสตาร์ทปั๊บนะครับนี่จอติดนะครับ ไฟแจ้งเตือนต่างๆติดนะครับอ่าโอเคไฟแจ้งเตือนต่างๆติดนะครับเสร็จปุ๊บผมก็จะมาเปิดแอร์นะครับ โอเคกลับมาเปิดแอร์นะครับ เสร็จปุ๊บปรับ เป็นแอร์ auto เลยนะครับนี่อ่าโอเคนะครับแอร์ก็ทำงานปกติแล้วนะครับนี่ไฟฉุกเฉินเห็นไหมครับติดอ่าเนาะทีนี้สิ่งที่เราจะเช็คต่อมานะครับก็จะอยู่ในเก๊ะหน้าครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้เช็คเก๊ะหน้าถูกไหมครับในเก๊ะหน้าเนี่ยก็จะมีคู่มือนะครับให้เรามาด้วยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเก๊ะหน้านะครับเราก็มาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนเราอยู่ที่โชว์รูมเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับรวมไปถึง ฟังนะครับข้อมูลต่างๆที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับว่ามันมีอะไรบ้างรถของเรานะครับทีนี้เก๊ะหน้าเราก็เช็คครับว่าใช้ได้ปกติไหมนะครับอ่าโดยปกติเวลาเราไปที่โชว์รูมเนี่ยนะครับโชว์รูมรถเนี่ยเราก็จะต้องไปเซ็นสัญญาใหม่นะครับที่ผมได้มาก็จะมีหนึ่งซองนะครับในนี้จะมีเอกสารสองใบนะครับเรื่องของ การขอคืนภาษีต่างๆนะครับ อันที่หนึ่งเนาะเป็นเอกสารต่อมาก็คือเป็นเรื่องของประกันรถยนต์ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของประกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารสองอันที่เราต้องเซ็นนะครับ ตอนเราอยู่ในโชว์รูมกับเซลล์นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูต่อครับในเก๊ะเนี่ยมันก็จะมีชุดคู่มือนะครับของรถของเราอยู่ด้วยนะครับ อันแรกเลยที่จะต้องเช็คนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาให้มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเล่มป้ายแดงเห็นไหมครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราต้องเช็คนะครับนี่ ทะเบียนนะครับขอไข่นะครับสองหนึ่งหกสองนะครับนครราชสีมานะครับอ่ะในนี้ก็จะมีเอกสารของเรานะครับนี่ที่เรา ออกมาวันที่เท่าไหร่นะครับ ผมรับรถวันที่ สิบห้านะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่ะโอเคในนี้เราก็เช็คก่อนนะครับ เพราะเผื่อเราเดินทางเนี่ยเราต้องได้เล่มสมุดเล่มแดงนะครับ หรือว่าเล่มป้ายแดงมาด้วยนะครับหนึ่งเล่มเนาะจากนั้นครับนี่ครับ ก็จะมีตัวนี้ครับคู่มือการใช้งาน Toyota Yaris Ativ ของเรานะครับ เป็นภาษาไทยอีกหนึ่งเล่มนะครับเท่ากับสองเล่มละ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ คู่มือการใช้ระบบมัลติมีเดียนะครับ ขนาดจอ เก้า นิ้วก็คือจอตัวนี้ของเราครับ จอตัวนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือในการบอกว่ามันใช้งานยังไงแบบไหนเบื้องต้นนะครับ คือรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าไอตัวจอของเราเนี่ยระบบนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คืออันที่สามนะครับเนาะสามละ ถัดมาผมได้ตัวนี้มาด้วยนะครับนี่เป็นกระเป๋านะครับ ตีคำว่าโตโยต้าด้วยนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ T-Connect เป็นแอปพลิเคชัน T-Connect by Toyota นะครับ ก็จะเป็นคู่มือต่างๆ ในการที่เราจะเอาเลขตัวถังรถของเรานะครับ ไปกรอกในนี้แล้วก็เบอร์ทงเบอร์โทรมันจะ sync หากันนะครับ ข้อมูลมันจะลิงก์หากันหมดเลย แล้วมันก็จะบอกสถานะรถของเราว่า ปัจจุบันนี้รถของเราดับเครื่องอยู่หรือสตาร์ทอยู่น้ำมันเหลือเท่าไหร่วิ่งไป วันนี้เราวิ่งไปที่ไหนกี่ครั้งกี่กิโลรายละเอียดต่างๆบอกหมดเลยแล้วที่สำคัญรถเราจอดอยู่ที่ไหน ห่างจากจุดที่เรายืนอยู่จุดที่เราถือโทรศัพท์อยู่แล้วรถที่จอดอยู่เนี่ยมันห่างกันกี่กิโลสามารถเปิด map เพื่อนำทางเราไปหารถยนต์เราได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ในตัว T-Connect นะครับเนาะอ่ะโอเค ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ เล่มนะครับโอเคต่อมาครับกุญแจเราต้องได้กุญแจมา สอง ดอกนะครับ หรือว่า สอง ชุดนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนี่สองชุดแบบนี้เนาะทีนี้มันจะมีอยู่อันนึงครับ มันจะมีแผ่นสแตนเลสแบบนี้แนบมาด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ด้านหลังแผ่นสแตนเลสเนี่ยมันจะเป็นรหัสเห็นไหมครับทุกคน มันจะมีรหัส ห้า หลักนะ ในกรณีเราทำรีโมทนะครับกุญแจรถเราหาย สอง ดอกเนี่ยไม่รู้หายไปที่ไหนนะครับอ่ะสองดอกเนี่ยไม่รู้หายไปที่ไหน เราก็จะมีไอ้เจ้าตัวแผ่นสแตนเลสตัวนี้นะครับที่มีรหัสเนี่ยสามารถเอาไปทำกุญแจนะครับชุดใหม่มาได้ ส่วนราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาเซลล์เขาที่โชว์รูมนะครับเนาะ เอ๊ะถ้ากุญแจเราหายเนี่ยถ้าเราจำ key ตัวนี้ได้ หรือเรามี key ตัวนี้ไปเนี่ยก็สามารถทำกุญแจใหม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลองเช็คด้วยนะครับว่าเราได้กุญแจมาครบไหมสองเซตนะครับ เพราะว่ากุญแจรุ่นใหม่เนี่ย แค่เราใส่กระเป๋าไว้เนี่ยก็สามารถสตาร์ทรถใช้งานได้ต่างๆบางทีคนแนะนำเราเขาอาจจะเอาลืมมาออกหรือเราดีใจตื่นเต้นนะครับแล้วเราลืมอย่างเงี้ยเราได้มาชุดหนึ่งก็ต้องวนกลับไปเอาอีกก็ดูทีเดียวเลยนะครับต้องได้กุญแจมาสองชุดนะโอเคนะครับและนี่ก็เป็นไกด์ไลน์นะครับในการตรวจรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ว่าเราจะออกรุ่นไหนนะครับราคาเท่าไหร่จะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับเพราะบางทีเนี่ยการรอรถกว่าจะได้รถหนึ่งคันเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานมากนะครับบางคนเนี่ยใช้เวลารอสามเดือนเก้าเดือนนะครับพอถึงคิวเราที่จะได้รถเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับถ้าเรามีไกด์ไลน์นะครับในการตรวจรับรถใหม่ป้ายแดงของเราเนี่ยก็จะทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับพอเราตรวจรับปุ๊บเนี่ยไปเจอจุดไหนที่มีปัญหาเนี่ยเราสามารถคุยกับเจ้าหน้าที่หรือคนที่เขาดูแลเราได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีและกลายเป็นความทรงจำที่ดีเพราะว่า มันมีคนรับผิดชอบและเราได้ตรวจอย่างละเอียดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เผื่อเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับในการตรวจรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับโดยเฉพาะ Toyota Yaris Ativ นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพราะ Channel นี้กินก็ได้เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ